สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ เต้าเจี้ยวยังอยู่ที่ยางยืดชีวิตพิชิตโลกนะคะ โดยที่คลิปที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อกี้นะคะ เราพาท่านซิทอัพนะคะ เพื่อลดหน้าท้องลอนบนนะคะสำหรับคลิปที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ จะพาซิทอัพเพื่อลดหน้าท้องลอนล่างนะคะ หน้าท้องเราจะมีสองลอนนะคะ ลอนบนกับลอนล่างนะคะ วิธีการค่ะ ใช้ยางยืดชีวิตพิชิตโลกนะคะ วางไว้ที่ปลายเท้าลักษณะแบบนี้นะคะ จับยางสั้นๆค่ะ นอนลงนะคะ อ่า เริ่มที่นอนลงก่อนดีกว่าเนาะ นอนลงนะคะ แล้วก็เอายางไว้ที่ปลายเท้าทั้งสองข้างนะคะ แล้วยกขาขึ้นสูงนะคะ ตั้งฉากค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนมือนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ให้อยู่คงที่นะคะ ไม่เคลื่อนนะคะ ตั้ง ตั้งฉากข้อศอกไว้นะคะ แล้วค่อยๆยกเท้าลงลักษณะแบบนี้ค่ะ พอใกล้ถึงพื้น อย่าเพิ่งลงนะคะ ค้างไว้นิดนึงนะคะ จะรู้สึกเกร็งบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องลอนล่างนะคะ แล้วค่อยหย่อนขาลงลักษณะแบบนี้ค่ะ นะคะ มือไม่เคลื่อนนะคะ มือจะตั้งฉากตลอด ลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาที่ขาใกล้ๆจะถึงพื้นท่านจะรู้สึกเกร็งบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องลอนล่างนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่อยๆลงนะคะ ขึ้น ลงลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยๆวางลงค่ะ อย่างนี้นะคะ หลักการนะคะ ท่านี้นะคะ ควรจะทำอย่างน้อยนะคะแปดครั้งนะคะ ต่อเซตนะคะ วันหนึ่งสักประมาณสามครั้งนะคะ ถ้าไหวก็ทำเซตละยี่สิบครั้งเลยก็ได้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ท่านี้นะคะ นอกจากลดกล้ามเนื้อหน้าท้องลอนล่างแล้วนะคะ ยังช่วยให้ยังเป็นการบริหารบริเวณกล้ามเนื้อต้นแขนด้วยนะคะ ให้กำลังใจทุกท่านลองไปปฏิบัติดูนะคะ เพื่อลดกล้ามเนื้อหน้าท้องลอนล่างนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตามเราด้วยนะคะ จะได้เวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้ทราบนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ